ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม oncehuman นะครับผม ก็เช่นเคยนะ เรามาฟาร์มกันอีกแล้วนะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้านน่ะ มันเป็น หมู่บ้านหนึ่งนะ ในนี้ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ก็มีคำว่าเขียนด้วยว่า see the whole world นะครับ มันเป็นอะไรอะ มันเป็นโลก ทั้งหมด เราจะมองเห็นโลกทั้งหมด เหรอ อย่างนั้นเหรอ <laughs> โอ้โห ไปไปไป ไปมันจะมีอะไรในนี้เราไปลุยกันนะครับ มันจะมีอะไรอีกแล้ว มันก็จะมีพวกนี้แหละนะ พวกผีดิบ นี่ ผมครับ สไนมายิงแล้วนะครับเพื่อนๆนะ นี่ ยิงระยะไกลไปเลยครับ ไม่ต้องเปลืองกันเลยกระสุนน่ะ มีเยอะ มันดีอย่างนี้นะ ไม่ต้องบูนะครับ <laughs> มา ลุยครับ โอเค เก็บให้หมดนะ เยอะจริงๆไอ้พวกนี้ มา ปกติเราชอบฟาร์มตอนกลางคืนนะ แต่นี้มันแดดจ้าพอดีนะ <laughs> มาเช้าพอดีไง เราฟาร์มตอนเช้าพอดี มันก็เลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ ตอนดึกๆมันน่ากลัวไง แม่ แต่เราเข้าไปดูข้างในก่อนนะ ว่ามีอะไร มีไหมแถวนี้ ขอเข้าไปดูก่อน มีอะไรให้ฟาร์มไหม ไม่มีเหรอ เอาจริงดิ ไม่มีของเลยอ่ะ ประตูนี้เปิดไม่ได้นะ มีบ้างดิเฮ้ย <laughs> มาฟาร์มนะ เฮ้ย ไม่มีจริงด้วย ไป เราเดิน เอ้ย มีของตก มีของตก เราเดินฝั่งไหนอะฝั่งซ้ายก่อนโอเค เฮ้ยเห็นอะไรแวบๆเห็นอะไรแวบๆนี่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  ตัวบินตัวบิน ล่วงไปล่วงไป เฮ้ย เฮ้ย ไอตัวแลบลิ้น ไม่น่ามีตัวอื่นแล้วมั้งเนี่ย โอ้ฝนตก ฝนก็ตกนะ แมงมุมหมอแมงมุมหมออุ้ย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  <laughs> ลืมไปว่ามันระเบิดใส่ตัวแมงมุมเนี่ย มีอะไรอีกไหมไม่น่ามีแล้วมาอีกแล้วแมงมุมมาอีกแล้ว อุ้ย หนีแล้วโอ้โหหนีไม่ทัน มา ไม่ต้องเปลืองกันละ ยิงร้อยยิง ไม่ต้องไปเปลืองไม่ต้องไปเปลืองเราคาบใหม่ได้ มาตอนไหนเนี่ย เก็บเลยเก็บเลย โอเค ไปกันต่อ เอ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่ เฮ้ยลบลบลบโอ้ย ฟาร์มไปทีละ บ้านนะ เยอะจริงๆไอ้พวกนี้ ได้ยินเสียงอะไร อ๋ออยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก โอเค เอ้า ไม่เห็นตัวนี้เดินมาจากไหน นี่ไงกล่อง สุดยอด ไปกันต่อนะไปกันต่อ เหมือนผมเห็นอะไรแวบๆว่ะทุกคน เหมือนมีอะไรตัวใหญ่ๆนะ ขอฟาร์มก่อนขอฟาร์มก่อน โอ้โหบ้านเยอะมากอะ่ะ เป็นเมืองจริงๆนั่นแหละนะ ตัวนี้ต้องยิง ล่วงครับผมนัดเดียวล่วง มา กระแทกไปดิกระแทกไปดิ เข้าได้ไหมอ่ะเข้าไม่ได้เหรอ เฮ้ยประตูด้านนู้นเปิดมันต้องมีของอ่ะ โอ้โห มีแต่ตัวบินน่ะ เฮ้ยยิงไม่โดนเหรออ๋อดีเลย์ดีเลย์ นึกว่ายิงไม่โดน ที่ไหนได้เกมดีเลย์ มา เยี่ยมครับ ได้ยานะ นี่เห็นกล่องทองทอง อุ้ย เยอะจังอะ มา มาเลย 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 เข้ามาดีครับ กลัวที่ไหน กลัวที่ไหนนะครับ เฮ้ย หมา โอ้โห หมาติดเชื้อ แล่เนื้อ แล่เนื้อ โอเค เอากล่องก่อน เอากล่อง โอ้โห ของเยอะ ของเยอะ โอเค มา ได้กล่องแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเปิดเสาตรงนู้นก่อน เอ้ย ของ อีกตัวหนึ่ง โอเค ในบ้านนี้ มันคนละฝั่งกันใช่ไหมกับฝั่งนู้น เข้าไปดูก่อน มีอะไรบ้างอะ มีอะไรให้ฟาร์ม นี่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  มีชิ้นเดียว อ๋อ มี2ชิ้น โอเค ได้อยู่ พาไป เปิดเสาตรงนี้ เรียบร้อย ดูวิวตรงนี้หน่อย เฮ้ย มีกระเช้าลอยฟ้าด้วย ว้าว วิวใช้ได้ วิวใช้ได้นะตรงเนี้ย ไปกันต่อนะครับ ข้างบนขึ้นไม่ได้นะ ไม่มีทางขึ้น เอาอีกแล้ว ตัวบินอีกแล้ว สอยลงมา เก็บกาอากาศไป <laughs> มันก็เป็นซะอย่างนั้นนะ เอ้า เกิดมาใหม่อีกแล้วเหรอ เมื่อกี้เรายิงไปหมดแล้วนะแถวเนี้ย นี่ถังขยะต้องมีของนั่นไง บ้านเยอะจริง เนี่ยผมเห็นตัวอะไรตัวใหญ่ๆนะเดี๋ยวผมส่องให้ดู ไม่รู้มันคือตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปจัดนะ เดี๋ยวเราขอเวียนฝั่งนี้ก่อน นี่มีกล่องมีกล่อง โอเค ได้ยินเสียงเหรอ ก็มาดิก็มาดิ นี่ของเต็มเลย โอเค มา โอเค เยี่ยมครับผม ฝั่งนี้ต่ออีกหลังหนึ่ง เฮ้ย อ๋อมันเข้าทางนี้ได้ด้วยอ่ะมันเข้าได้สองทางนะ เมืองนี้ ถึงเวลาแล้ว ถ้าเรายิงจากระยะไกลได้ไหมตัวเนี้ย ลองดู อุ้ยทำไมมันยิงไม่เข้าอ่ะ มันยิงไม่เข้าอ่ะ เฮ้ยมันมาแล้ว ยิงไม่เข้าวะ ไปลุย ยิงไม่เข้า ให้ ลบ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้ทำไมมันโหดจังอะ โหดขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ ขอชุบก่อน โอ้โห โหดมาก เฮ้ยทำไมมันโหดมากอ่ะ เราต้องยิงเกาะมันก่อนใช่ไหม อย่ามายุ่ง ฆ่ามันยังไงอ่ะ กินเลือดก่อนกินเลือดก่อน ผีเสื้อเราสู้อยู่ โอเคผีเสื้อเราสู้ โหเมื่อกี้มันใช้อะไรตายเลยเมื่อกี้ โหดนะโหดนะ โหดอยู่นะ โอเค เดี๋ยวกล่องนี้ค่อยมาเอาเดี๋ยวไปดูกล่องนู้นก่อน โอ้โหมันใช้ใส่ skill ทีเดียวอ่ะ โหดมาก กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน ชื่นใจ ฝนหยุด เฮ้ยตัวถังแก๊ส ระเบิดไประเบิดไป อ้าวเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกให้ฝนนี้ เวลอัพกันเลยทีเดียว โอเคเก็บเก็บเก็บ อ่ะ เหลือตรงนี้เหลือตรงนี้ เก็บมาให้หมดครับผมอย่าให้เหลือ เก็บมาเลย ไปกันต่อไปกันต่อ กล่องแดงอยู่ตรงนั้นนะ เหมือนมันเกิดมาใหม่อ่ะ จัดให้หมด ตรงนี้กล่องหนึ่ง เฮ้ยมันมีตัวไกลๆยิงก่อน โอเค เรียบร้อย รู้สึกข้างนอกของเยอะกว่าข้างในอีกนะเนี่ย <laughs> เยี่ยมครับผม เยี่ยมไปเลย เจอตัวบินอีกแล้วเจอตัวโอ้โหของเต็มเลยจริงดูดิ โอ้โห มา สอยลงมา สอยมันลงมาสอยมันลงมา เฮ้ยเจอหมาติดเชื้ออีกแล้ว มีอีกไหมไม่มีเนาะโอเค เปิดกล่องแดงกัน เฮ้ยข้างในก็มีกล่องโอเค เยี่ยมครับผม โอเค เฮ้ยนี่คืออะไรอะ magazine โอเคไม่มีอะไร เรามาเอาของเท่านั้น นี่ เฮ้ยนี่อะไรกัน ไม่ดูไม่ดู quest ฟ้าไม่เอาเอา quest เหลือง เอามาเลยของของข้า <laughs> เฮ้ยแล้วยังไม่ได้เจอกล่องอาวุธเลยนะเนี่ย ข้างบนมันขึ้นไม่ได้ใช่ไหม หรือว่าขึ้นได้ น่าจะขึ้นไม่ได้นะ เวียนดูใหม่มีทางขึ้นหรือเปล่าขึ้นลิฟต์ได้ไหม ไม่ได้ มันขึ้นไม่ได้ต้องหาทางขึ้นเอ้ยพลาดได้ไงตรงเนี้ย นี่ของ นั่นแหละ ย้ายเหลือย้ายเหลือ นู่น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 ข้างหน้าข้างหน้า ไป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  ได้ยินเสียง เฮ้ยโอ้โห ตกใจเหมาะเลย อยู่ตรงนี้ เยี่ยมครับ ไปกันต่อไปกันต่อ มีตรงไหนอีก นี่เข้าได้ไหมไม่ได้นะโอเค หลังนี้หลังนี้ หลังนี้ปิดเข้าไม่ได้แน่นอน ไปกลับ เฮ้ยกล่องอาวุธมันอยู่ตรงไหนวะกล่องชุดกล่องอาวุธอะ มีอีก2กล่องนะที่เราต้องเก็บ ไม่รู้ว่าอยู่บ้านใหญ่บ้านนู้น หรือว่าอาจจะอยู่ข้างบนนู้นก็ได้นะนู่นข้างบน เราต้องไปดูนะครับ ป่ะ บ้านข้างบนอีกเยอะเลยอะ อ่ะ นี่ได้อะไร โอเค ได้ยา นี่ บ้านนี้ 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 เฮ้ย มีตัวหนึ่ง โอเค มีไหม มีของให้เก็บนะ โอเค เดี๋ยวกินอาหารกัน อร่อย ไปไปไป บ้านนี้เข้าได้ มีไหม ยังไม่มีนะ บ้านนั้นเราเข้ายังอะ เราก็ลืม น่าจะเข้าแล้วไหมตอนแรก เวียนไปเวียนมา <laughs> เข้ายังไม่รู้ เข้าไปดู เข้าแล้วมั้งตอนแรก บ้านนี้ เหลือแต่ เอ้ย ทำไมมีของอ่ะ แสดงว่ายังไม่เข้าเลย ต่อไปเราก็ ไปข้างบนนู้นนะ โอเค ไป เฮ้ย ตรงนี้ก็ยังไม่เข้าหรือเปล่า เฮ้ย นี่ไง ไปไหนไอ้แมงมุม โอ้โห อุ้ย มันเกิดมาใหม่แล้วเนี่ย กระสุนเหลือเฟือนะครับ ใหม่ได้ ใช้ไปเยอะๆ <laughs> ป่ะ เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ กล่องผมว่ามันน่าจะอยู่ข้างบนแหละ มันต้องอยู่ในเนี้ย มีหมาติดเชื้อ โอเค แล่เนื้อหมาก่อน เรียบร้อย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห ตกใจหมดเลย เป็นหน้า เป็นรูปหน้า โอ้โห เอางี้เลยเหรอ เนี่ย ไอตัวเนี้ย หลอน เยอะยังเลยนะ เยอะยังเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย มีอีก มีอีก โอ้ของเยอะนะเนี่ย ไปไปไป ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง อยู่ไหน นี่ไง แต่ข้างบนใช่ไหม มีปะ นั่นไง นั่นไง กล่อง มีตัวอะไรป่ะบนเนี้ย ของเยอะเลยแหละ นี่ มีระเบียง แดดจ้าซะเหลือเกิน เจอหนึ่งกล่องนะครับ กล่องอาวุธนะครับ โอเค สวยงาม ฟาร์มครับ ฟาร์ม ขึ้นไปข้างบนนะ น่าจะมีกล่องหนึ่งอยู่ข้างบน ขึ้นไปดูนะครับ เฮ้ย หมาติดเชื้อ โอ้ย นึกว่าหมาเมื่อกี้ <laughs> นี่ไอ้ตัวนี้ ยิงหลังแตกไปดิ ยิงหลังแตกไปดิ น่าจะอยู่ในบ้านนี้แหละ กล่องสุดท้าย ใช่ไหม มองไม่เห็นอะ มีไหม มีไหม อุ้ย มีตัวระเบิดด้วย นี่มีตัวหนึ่ง มาดิ ก็มาดิครับ กลัวที่ไหน แต่เสียงมันน่ากลัว อุ้ยอุ้ยอุ้ย แมงมุมระเบิด แหมมันเข้าใกล้เชียว อุ้ย ยังไม่ตายเหรอ ไม่น่าใช่นะ โอเค ไปขึ้นข้างบนครับ เฮ้ย โอ้โห มีไหมมีไหม มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ย กล่อง เฮ้ย อยู่ไหนอะ เออ กล่องสุดท้ายอยู่ไหนวะเนี่ย มีข้างบนดีกว่า โอ้มีบ้านข้างบนอีกโอ้โหโคตรสูงเลย ขับมอไซค์ไปดีกว่า โอ้หลังสุดท้ายข้างบนน่ะ สูงมากเลยนะ พวกแกขึ้นมาได้ไงเนี่ยพวกซอมบี้เนี่ย โคตรสูงเลยนะเนี่ย ดูดิ ดูทิวทัศน์ โห ไป อีกกล่องนึงต้องอยู่บนนี้แหละนั่นไงนั่นไงนั่นไง เฮ้ยน่าจะใช่นะ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวขอฟาร์มกัน เนี่ยมันคืออะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นอะ คืออะไรอ่ะ ยิงก็ไม่ได้ด้วย มีของไหมนะ ไม่มีว่ะ เฮ้ย แมวกวัก <laughs> เนี่ยมันอยู่ข้างนอก นี่ไง ใช่ไหม กล่องสุดท้ายหรือเปล่า ใช่แล้ว yes สุดยอด โอเค กลับ โอเค เราเปิด เราเคลียร์ เรียบร้อยนะตรงนี้ นี่ ต้องเคลียร์ตรงนี้ต่อ ต้องเคลียร์ตรงนี้ต่อ ต่อไหม ต่อไหม โอเค ไว้คลิปหน้าแล้วกันนะ ไว้เคลียร์กันต่อนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ